เฮาแดดอ่อนสิเฮาเฮ็ดได้ นี่เป็นของเฮาได้ตัวนี้นี่เห็นปะ ขี้เหงื่อตัวนี้ของเฮานี่ เอ๊ะยืนอูดคอนไฟเห็นบ่เพื่อนบ้านเพิ่นเฮ็ดหัวเห็นบ่ โอ้ ตัว เอ้ายืนควันไฟอีกล่ะ นี่นี่นางทางนี่ไม่เอ้ยมีเอ้ยพี่
แม่บุญ
ฮะ
แต่มันเป็นควันน่ะแบบคอนเสิร์ตเขาฟ้อนแบบนี้เด้
เห็นปะ <laughs> มันบ่คือควันคอนเสิร์ตได้อีล่ะ อันนี้ควันขี้เหงื่อ
มันได้กลิ่นเด้
อันนี้ควันขึ้นบ่ได้ คือบ่อยากแห้งเนาะบ่าว อ่ะยมลูกอีล่ะโอ้ยแข้งเอ็นกระโดน ลองเจ้าอีล่ะ ฮะเป็นยังไง
คือบ่แห้งไปเลยเนาะ
เออคือน้ำบ่แห้งบ่
เอาฟ้อน
โอ้ยบ่ข่อยบ่ได้ข่อยมือแข็งเด้มือผู้เฒ่า
เอา
โอ้ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบอร์สุกุสุคนว่าพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะคือว่ามื้อนี้ทางเฮาก็ ทางสร้างเพิ่นมาแปลงน้ำให้เนาะเพราะว่าน้ำมันบ่แห้งว่าได้หรือบ่ได้นั่นก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยกับมื้อนี้ก็ดีใจนำน้องเพิ่นมีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆเนาะ ก็ทางบ่าวเซียงก็มาแจ้งข่าวดีเรื่องอารุซิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำน้องเพิ่นก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ทางบ่าวเซียงเด้อที่สมทบกันเข้ามาช่วยเหลือน้องเมย์เนาะให้เพิ่นจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญเนาะก็ขอบใจไปทางบ่าวเซียงนำพี่น้องเอ้ยไปบัดนี้เดี๋ยวสิไปเบิ่งทางเพิ่นมาแปลงน้ำซะก่อนว่าได้หรือบ่ได้ โตสำบายดีเด้อทางสร้างเฮาเป็นจังได้น้ำคือให้มันไหลเข้าอันนี้ โอ้โต นักมันหลดโยมมาได้แอวลั่นปั๊บลั่นปัก
กายกราบ
เออ อ้าวอยู่หัวข่อยแล้ววันนี้ นั่นนั่นนี่นี่แหละข่อยเว่าแล้วเจ้าบ่เอาหัวเสือ มันเข้าทางใดอะน่ะ เอาน้ำกินอ่ะ อืม เพิ่นมาบ่ได้จักกับเพิ่นสิมามื้อนี้มาแต่ทางใดมื้อนี้
มือบ้านมือเชโน
สำบาย น้องสบายดีเด้อ
เลยอีละสำบายดีลูก เลยว่าสิโซตาย
สบายดีเด้อพี่น้อง
เลย
สายาใหม่บ่ สบายดี
เลย
สาเหตุเป็นมันยังกวดเบิ่งดูท่านหมอเพิ่น
หอยมัน
ขออันวะ ให้เพิ่นมาแปลงให้สิได้อยู่บ่เนาะ เพิ่นกำลังสิแปลง ที่โถ ได้จักบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปมื้อนี้
อ๋อ
พร
มันหนักน้ำมันเข้ามันเป็นได้ไดบัดไปโยมเบิ่งของหมู่แล้วคือว่าม่อนได้ลอย อันมาโต แอวจนสิขาด
คือว่าหนักแท้เนาะ
คือว่าหนักแท้ว่าซั่นเนาะ
หาเบิ่งบัดนี้พี่น้องเนาะ สิได้
บ่จักว่าเพิ่นสิมาตอนนี้เฮาก็โทรบอกเพิ่นว่าคิดว่ามื้อใดเด้สิมา
เกือบเป็นเมื่อแล้วบัดเนาะ
แม่นคือ <laughs> คิดว่าสิเมื่อแหละ เฮ็ดให้อย่าให้น้ำเข้าได้บาด <laughs> น้องเมย์เขาว่าบ่ได้เด้แม่บุญเด้ว่าซั่นหยาบแท้ว่าซั่น ไปสูบบ่ของหมู่ม่อนลอยๆแล้วว่ะ อันเพิ่นเอานี่อัน หัวล้ออันเพิ่นหยิบ ได้เห็นบ่
ก็ได้นะ
อ๋อเบิ่ง ฟอยเพิ่นก่อน อยู่ในหลุดมือแล้วเนาะยับเข้าใกล้แล้ว <laughs> เออ ให้เพิ่นนั่นลงเบิ่งก่อน ระวังเด้ออีหล่านี่ลุกขึ้นมานี่หัวใส่เล็กนี่ว้ายมีแฮงยาวเด้อนี่
หัวแตกเนาะ
<laughs> มีแฮงยาวแล้วลุกขึ้นมาเนาะหัวตามเล็ก <laughs> ยันเล็กไม่นั่นทางนั้นก็โอ้
เฮานอนเนาะเฮานอนอ่ะ
<laughs> ว่า
แบบ
เกี่ยวในอันเจ้าไปตามเล็กนี่รักหัวแม่น้องมวยก้นแล้วหายเด้
หัวจะโทษอีกเนาะ
<laughs> รู้ละจักครัวละยันกอกละฮอนแดดละเอาห่มมาใส่ เอ๊จักความ
อย่าเป็นไข่
เห็นโอ้คันก๊อกมันเป็นไข่นี่ยากได้
น้ำขุ่นเนาะ
ป้าขี้ตมบ่เข้านะ
เข้าไปพุ่นเลย
สงสัยเพิ่นบีบบ่แน่นเนาะน้ำมันได้เข้าในหั่น เพิ่นต้องบีบแน่นๆเพิ่นว่า ให้พี่อีหล่ะคำแพงมาหาแม่บุญพี่เจ้าเป็นนั่งเบิ่งเพิ่นจะได้เพิ่นสิอายฮะ ยังไงละสิเฮ็ดบ่คักแล้วเรามาเบิ่งข่อยสั่นล่ะ
แต่เราเขินเนาะ
<laughs> แล้วเขินได้ใช้ขาดเด้ไปหากวดขี้เหงื่อพุ่นลูกแดดอ่อนเลย ไปหากวดขี้เหงื่อกองไว้อีกเด้อ น้องไม้เอ้ย ยันว่าสร้างอันมือสั่นหั่นดอก ต้องใช้ขาดเด้ลูก เอามาบ่เอามาบ่นะ มาหากวดขี้เหงื่อไว้นี่มาแตงไว้ได้แดดอ่อนอันนี้ จ้ะ เป็นตัวไม้ตัวไม้เอาของแท้เด้อ จ้ะ มันยังกระสอบเข้าวะอันนี้
แม่น
เอามาจะใช้อันนี้
เอาเมื่อบ้านมื้อนี้
เมื่อบ้านพีนพูโอ้
บ่เข้ากินบ่เข้ากิน
โอ้เมื่อเฮ็ดนาไว้พุ่นบ่ เมื่อเฮ็ดนาอยู่พุ่นบ่
เฮ็ดนาพุ่นแน่ปั้นข้าวพุ่นเด้
โอ้เมื่อไปปั้นข้าว อ๋อ
ปั้นข้าวนำ
นี่เพิ่นยังบ่ได้ถมอยู่นี่ หาลงเบิ่งดูบัดนี้จวกอยู่บ่
ถังน้ำลงแล้วบัดนี้
<laughs> ถังน้ำลง
เขาอยากให้ป้าบัดนี้เด้เนาะ จับไปนั่นนะ
<laughs>
ทางลงทางลง
ปกติคันน้ำมันบ่เข้านี่เวลาเราปล่อยมือมันสิดันขึ้นเนาะ
ใส่บ่มัน ตะถอย
เฮ็ดฟอยดีๆซะ หากวดขี้เหงื่อบ่ ไปบ่อนใดมันมีขี้เหงื่อใบตอง ให้สร้างเพิ่นนั่นถ่าก่อน เก็บ โอ้ ทางผู้ทาง
ไปขวดไปขวดโลดเก็บเองอันนี้
ไปควัดไปควัดแล้วจ้ะไปกวดซั่นว่าเพิ่นเอิ้นไปควัด <laughs> เก็บเอาขวดอ้าวมีแฮงยาวๆอ่ะ พูดนี่ล่ะทางหลังพู ไป นั่นล่ะ ตัวเองก็ต้องอยู่ทางใต้
เนาะมันจะบ่คอน
เจ้าอยู่ทางพุ่นเจ้าก็ควันใช่เจ้าแหละ ถ้ากวดกองไว้ โอ้ลักหัวลักแคพูนทั้งผู้อีหละทั้งหลังบ้านผู้ยังหลาย เพิ่นเสียงมีเสียงเพลงพี่น้องเอ้ย กวดมาเห็นบ่ลักเดินเฮา ฮะ <laughs> เต้นเป็นบ่ อ่ะกวดอีหละพี่เดินเฮาพี่บ่แม่นของเฮาได้ฝากนะ อ่ะกวดต้อมเข้าต้อมเข้าโอเค อืม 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 แดดอ่อนแน่พอดีคักเด้นี่พู
ก้นก้นก้นมาวิ่ง
<laughs> มันได้นะ
ห้องซื้อพิษก็บ่อยากพ้น
<laughs> ห้องเสียพิษ
โอ้น้องไม้น้องไม้
ข่อยมีซื้อใหม่แล้วว่าซั่น เฮาแดดอ่อนสิเฮาเฮ็ดได้ นี่เป็นของเฮาได้ตัวนี้นี่เห็นป่ะ ขี้เหงื่อตัวนี้ของเฮานี่ เอ๊ะยืนอูดคอนไฟเห็นบ่เพื่อนบ้านเพิ่นเฮ็ดหัวเห็นบ่ โอ้ ตัว เอ้ายืนควันไฟอีกล่ะ นี่นี่นางทางนี่มาเอ้ยมีเอ้ยพี่
แม่บุญ
ฮะ
แต่มันเป็นควันน่ะแบบคอนเสิร์ตเขาฟ้อนแบบนี้เด้
เห็นบ่ <laughs> มันบ่คือควันคอนเสิร์ตได้อีล่ะ อันนี้ควันขี้เหงื่อ
อันนี้มันได้กลิ่นเด้
อันนี้ควันขี้เหงื่อ
ฮักฮักฮักมือนี่นะ
มันบ่แม่นหมองของเราเลย มันบ่
ฮักหัวหน้า
โอ้คนแซวๆอยู่เพื่อนบ้านเพิ่นทางพุ่นก็เฮ็ดหัวพู้
เพลงนี้แหละมัก
เด้อ
แม่บุญ
เพลงหยัง
เพลงนี้เพลงหยังวะ
แม่บุญ
เฮามักเด้
จะร้องเป็นบ่
มันก็ยังบ่ทันฮอด
คันเจ้าร้องเป็นแล้วเจ้าจังร้องให้แม่บุญฟัง หากแม่บุญนะย่ามันเข้าคลิปแม่บุญแม่บุญมีแต่สิยับออก นะ เนี่ยเฮาย่ามันเข้าเฮาสิยับมาพี่เด้ออีหล่าเด้อ เพราะว่าย่ามันผิดลิขสิทธิ์เพิ่นเนาะเพิ่นเปิดเพลง เพิ่นฉลองอัน ย้อนหลังย้อนปีใหม่ แต่พี่ เป็นจังได๋บัดนี้
อ่ะได้เรื่องมานี่ลองเบิ่ง
ฮะ ได้เรื่องวะ
ได้มาชูเบิ่งไป
เบิ่ง
<laughs> คือเก่าหรือต่างเก่า
บ่ใช่แอวลั่นปักบ่แห้งแล้ว เบิ่งบัดนี้ ใครแน่บัดนี้
ใครแน่บ่
ให้เฮาก่อน
ลองลองดูลองดู
ว้ายกาวติดก้นอันติดมือ
มือโอ้ย
ไปบายหัวเด้อ
บายบายห่วงไข่บายตาเด้ บายตาบ่แห้งนะมืนบ่ได้ คือบ่อยากแห้งเนาะบ่าว อ่ะยมลูกอีหล่ะโอ้ยเข่งเอ็นกระโดน ลองเจ้าอีหล่ะ ฮะเป็นยังไง
คือบ่แห้งไปเลยเนาะ
คือน้ำบ่แห้งบ่
เอาบ่เฮ็ด ชูไปชี้ไว้แน่ เออเด้
ทั้งเทื่อบัดเมื่อยได้ฉันเนาะ ก็จะค่อยโยบมาแล้ว
สูบเมื่อยอยู่แล้วลูกสูบน่ะ ไว้
เบิ่งสร้างมันยอมดูแห้งอยู่บ่
หะอย่าคอยว่าอยากจะว่าวจะว่าวได้ค่ะ
อยากค่อยๆอยู่เนาะ
แม่นจะลองไปโยมมึงดูของแม่น้องมวยผู้สร้าง จะลองไปโยมมึงดูของเขา
ไหน
พูดโตนะจะลองไปโยมมึงดู ตัวนี้คอยว่าจักจังใดมันอยากหยาบจังใดบุ
หยาบหยาบ
ไปจะลองไปโยมมึงไปของเขา
มันสิแตกต่างกันอยู่บ่เนาะ
แม่นแตกต่างไหน แตกต่าง
ตัวนั้นกับตัวนี้
จะลองมึงดู เตอแดดอ่อนงามแท้นี่ <laughs> ลองเบิ่งบ่
ลองเบิ่งตัวนี้บัด
ได้คือกันไหน หานี่มันแห้งนะฮะ
แห้งดีเนาะ
เจ้า งามตัวนี้มันแห้งฮะ เป็นได้ได เป็นจังได
ปวดหาอยู่ที่แค่เนาะ
อันนี้มันคักได้นี่
แห้งเนาะตัวนี้จู
เอาเจ้าจับเบิ่งข่อยสิเฮ็ดเบิ่งนี่ เด้อ
สวดสวดมาคักเลยก่อนเนาะนี่ไง
โห อันนี้แบบน้ำหน้าข่อยเอาขึ้นก็ออก
ขึ้นกระจ้วงลงกระจ้วง
เอาลงก็จวกนี่ นี่ เอาไหมเจ้า ล้างมือก็แห้งเย็นอีก
เด้เนาะ
บ่ ดูผมก่อนผมปิว เป็นได้ล่ะ
แฮง ก็ซ้ำๆกันนั่นแหละ
ปืดปะ ปืดอยู่บ่
เฮาหันเตี้ยแบบเฮายกขึ้นมันหันเด้
ถามสร้างเพิ่นจักดอกเพิ่นว่าจังใดเนาะ
เออ
ผู้ลูกสาวข่อยได้ยินเสียงเพลง ฟ้อนงามได
แม่นเนาะ
ลองดูอีหล่ะลองดูลูก
ลองดูลองดู
ฟ้อนงามๆค่ะ
โอ้
โอ้มืออ่อนเนาะ
แม่น
เอาไหมเอาไหมอีหล่ะเอาไหม
ลองสาวบุญลองข่าวฟ้อนเหมือนกันดู
โอ้บ่ข่อยบ่ได้ข่อยมือแข็งเด้มือผู้เฒ่า
เอา
โอ้ไปพี่น้องเอ้ยฟ้อนงามน้องไม้ เฮ็ดเบิ่งด้วยล่ะฟ้อนย่างเด้อ ภาษีได้เจ้าพอดเป็นบ่
ข่อยให้ยอมแต่ข่อย เรื่องพอดนี่ เจ้าเรา
ระวังเตะไม้เด้ออันน่ะเตะเล็กเด้อ เด้อพี่น้องเอ้ยพี่ จังใดก็ได้ เสียงเพลงเพิ่นเข้ามานำแล้วบัดนี้โอ้ยกกไม้ข่อยตายเบิดแล้วบัดนี้สงสัยเป็นจังใดเนาะ ฮะ
ตัด
ฮะ
ย่างตัดพอร์ตออกหลายโพด
ถ้าพลอยออกหลายโพดอ้าว
บ่ได้มาฉันอยากรถก็ได้
เอาเป็นหยังสูบตัวนี้ไปก่อน
ฮะไว้โอกาสหน้าจะว่ากันขอบใจหลายๆเด้อ
โดยเจ้าลืมก้าวก็ได้
<laughs> ลืมกล่าวแล้วบ่ได้ไปส่งได้ ขอบใจขอบใจเนาะ เหนียวนะไหม
ตัดพอร์ตออกหลายหมอบเกิน
ได้ยินเสียงเพลงกับน้องอ่อนบ่ล่ะ
บ่
<laughs> เพิ่นมักเพลงชื่อเพลงนี่เพลงหยังลูก
จักเฮาก็บ่รู้
ไปเพิ่นมาเปลงน้ำให้เฮาก็ได้เนาะ นี่ อ่ะยอมลูกอ่ะ
เบิดแล้วโยมอ่อน
ฮะ
ที่มันมอแล้วมันบ่แห้งมันพอเขาตัดออกหลายหมด
น่ะ
แม่น
เสียงเพลงถ่ายคลิปนี่ก็
เมื่อก่อนเนี่ย
อ่ะเด้อเด้อขอบใจเด้อเพิ่น ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ กองนี้ได้คนมาหลักจูดเนาะไหมเนาะ
โดย
เพิ่นออกไปเลย
บ๊ายบาย
แบบว่า <laughs> เฮ้ยนางเมย์พี่ เนี่ย โอ้
สายลำซิ่ง เอลโลซิ่ง
ก้อนมาได้ให้เนาะ
ถ้าดำมาไม่บุญแห่งคักและเปิดเพลงเด้
มาพี่มาพี่ฮะ ฮะ แม่บุญสิเอาเมื่อดำนายามดำนานี่
ถ้าดำหน้าเบาซีนี่เห็นต้องเอาอันนั้นเด้ใหญ่ๆ
เอายังเอาตู้บ่
แล้วก็ต้องมีไม้ <laughs> ห้องเพลงนี่
ใช่ไหม พี่ใส่อีหลามานั่งอยู่พี่กันลูกมาเสียงตู้เพิ่นดังโพดอยู่ผู้
กันลำหน้าไอ้นายโยอีแล้วมันเป็นหน้าดินทราย
นี่ <laughs> โยโยขนางบ่คือโยหัวปมือ
โยเบิดต้นโต
โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้โดย เสียงเพลงเฮ็ดจังได๋เด้เอิ้ด จ้ะเพิ่นไปกวดขี้เหงื่อแล้วแล้วบ่ล่ะ หึเอา ไม่
มักระเบิดเอาเลย
เจ็ด
โดยแล้วแล้ว
จังได๋ผัดสิมันบ่ดังไหม ทางหน้าเพิ่นก็เปลงให้แล้วเพิ่นว่าเพิ่นมื้อหน้าใส่เพิ่นว่าเฮ็ดให้ใหม่อีก
มื้อนี้เพิ่นว่าเป็นจั่งใดเพิ่นว่า
มัน เพิ่นตัดฟอยล์ออกหลายมันหยาบ มันน้ำออกบ่แห้งเนาะไม้เนาะ
น้ำเลยคอย
โดย หรือว่าท่อเราน้อย
มื้อนี้ก็ทางแม่บุญก็ดีใจนำมื้อนี้
โดย
ทางบ่เสียงเพิ่นมาแจ้งข่าวดี
โดย
เรื่องอัน อิหยัง
อารุซิง
อาลูซิ่งเนาะสังกะสีหั้นแหละเว้าเบิ่งดูอีหล่าเว้าเป็นบ่
แอลลูซิ่ง
<laughs> อาลูซิ่งสังกะสีก็ได้อีหล่าเนาะ ดีแล้วเจ้าตอบเพิ่นไปว่าเพิ่นให้แบบใดก็เอา เจ้าตอบไปก็ถูกแล้ว
โดย
ก็ดีคือกัน
เพิ่นให้แบบใดก็ได้
เฮาก็บ่
มุงหญ้าก็ได้ มุงผ้าบัดก็ได้ <laughs> เฮ็ดหยังได้เบิด
<laughs> เพิ่นให้มาแบบใดเอาแบบนั้นเนาะล่ะเนาะ
โดย
อีกอย่างเราก็บ่รู้ว่าจักสิเอาสีหยังเนาะ
โดย เพราะว่า
จักสิไปตอบสีหยัง
บ่แม่นเงินเรา
โอ้ยดีแล้วอีหล่าเจ้าคิดซะเนาะเพิ่นให้หยังมาก็เอาโลดลูกเนาะ
คะแนนเพิ่นซื้อให้เพิ่นเฮ็ดให้
โดย
ก็สาธุแหล้วเนาะ
โดย
เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยส่ำนี้ก็ถือว่าโอ้ยมีแต่ให้บุญค้ำนำสู่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้เพิ่นได้บุญหลายๆเด้อเนาะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยทางน้องเมย์น้องมายเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดย
นบมือเอาอีหล่าเอ้ยเพิ่นมาช่วยเราเนาะ
โดย
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเด้อทางแม่หลงเนาะคือว่าจั่ง
แม่ดง
แม่
ซี้แหละ
แม่น
แม่
แม่หลง
แม่ดง
แม่หลง แต่ก็ลืมถามบ่เสียงว่าจักอยู่
แม่ปวง
แม่หลงแม่หลง
แม่ดง
แม่หลง
แม่นจักสิแม่นเป็น
เพิ่นอยู่ไสเนาะ
ดงบ่หรือหลง
โดย
แม่
ดง
จักสิแม่นหลงจักสิแม่นดงก็ประมาณบ่ดงก็หลงนี่แหละเนาะถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย
โดย
คือว่า
เพิ่น
โดย
บ่ป้าบ่
บ่แม่น
บ่แม่น
โดย
ดอเด็ก
ตัวรอนั่นแหละเราเด็กนี่
ดงดงแม่ดงแม่ลง
แม่น จั่งใดก็ถ้าว่าเราเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเพิ่นหลายๆทั้งแม่เพิ่นเนาะที่มีน้ำใจ
โดย
มีความเมตตาสงสารน้องเมย์น้องมายที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ทางหลังคาเนาะแต่ตอนนี้ก็เพิ่นก็ได้อันโอ้ไอ้หลังคานี่ก็บ่แม่นว่าน้อยใด
แม่นๆ
หลายเติบใดเนาะ
รู้สึกว่าในมือเรานี่มีหยังรู้บ่
ฮะ
มีหยัง
กลิ่นขี้เกียจ
ฮะ <laughs>
หึ
มีหยังอีหล่ะ
กลิ่นขี้เกียจ
กินขี้เกียจ
ขี้ขี้ขี้ก็ อีอยู่ไส
ไปบายขี้เกียจมาให้ใช้ให้เอื้อย
จักอยู่ในมือมัน
ฮะ ดมมึงดู
เจ้าอยู่ไส
จัก
เออเหม็นเหม็นกลิ่นขี้เกียจ อ้าวมีขี้เกียจจะบ่นำมื้อนี้
ก็บ่รู้เดะ
ฮะ เออเออๆๆโดยเนาะ
บ่แม่นมือไปจับขี้หมามาจ้ะ
เสียงไว้ ให้น้องให้เอื้อยดมมึงดู
บ่
<laughs> หยอกกันเนาะเพิ่นว่ามือเพิ่นเหม็นขี้ขี้เกียจเพิ่นว่า อะจั่งใดก็ดีใจนำน้องเนาะ
โดย
ที่ได้ไอ้มีข่าวดีหลังคาเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยไผอยากสมทบหยังก็สมทบเข้ามาอีกเนาะ
โดย
โดย
จั่งใดก็ดีใจนำน้องเพิ่น เนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่คิดดอกว่าสิมาไวขนาดนี้นะ ก็ขอให้บุญค้ำนำสู่ผู้หลักผู้ใหญ่เบิดสุขุสุคนที่ช่วยเหลือเข้ามาเด้อ ให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะ ที่ช่วยเหลือทั้งน้องเมย์น้องไม้เข้ามาก็ได้ ก็ดีใจนำทั้งน้องเพิ่น เป็นอิหยังอีกบัดนี้
คือกันแหละ
แม่นบ่
เอ้าบ๊ายบายยังเด้บัดนี้
ถือหูดัง
แม่นอยู่บ่เอ้าอันนี้
ถือหูดัง ไปจับอันน่ะบ่จักขาดบ่จัก
ขาดน้ำใจ
ขัดกดขี้เหงาบ่
เฮาเห็นขี้ม้าอยู่2-3เกาะนี่นะ
เอ้า
อ้าวบัดนี้
โอ้ยสร้างเป็นแท้เฮาบ่อาบน้ำบ่
เออ โอ้ข้อยคือว่าอาบอยู่นะข้อยก็
เจ้าอาบอยู่บ่
บาปทุกคน
ข้อยอาบแต่คืนนี่
เอ้า
มาข้อยมาช่วยอาบอยู่ได้ข้อย
หาอาบมื้อวานกับมื้อเช้านี้
โอ้
แต่ตอนเที่ยงยังบ่ทันอาบ
โดยอ่ะเฮาก็ค่ำแล้วเนาะก็มีแต่สิพากันกลับก่อนบัดนี้
เลย แม่นๆ
ดีใจนำน้องเพิ่นเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดย
แนวใดก็ คือเว้าแนวใดมันดีเนาะ แนวใด
โดย
มันบ่ดีเฮาก็บ่เฮ็ดคือเพิ่นเว้านี่ ก็คือเพิ่นว่าเนาะเรือนซานเฮาได้มาส่ำใดก็ถือว่าก็แล้วแต่บุญวาสนาของเฮา
โดย
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเฮาเข้ามาส่ำใดก็
โดย
มันบ่แม่นเงินเฮาเพิ่นแล้วแต่เพิ่นสิยื่นเข้ามาแล้วแต่เพิ่นสิสงสารเมตตาเฮา
โดย
เฮ็ดแต่สิซอยเนาะ
เอาล่ะเนาะ โดยถ้าว่ามื้อใดมื้อหนึ่ง เรือนเฮาแล้วหรือว่าอิหยังก็สาธุเนาะหรือว่า มันได้ส่ำใดก็สาธุมันก็อยู่ที่บุญวาสนาของเฮาคือเก่าเนาะ
โดย
จั่งซั้นแม่บุญก็สิขอตัวกลับบัดนี้ค่ำแล้วเฮา
โดย
โดย
ก็ได้เนาะให้ทางน้องเพิ่นก็ให้อยู่ดีมีแรงเด้ออีหล่าเด้อรักกันแพงกันเด้อลูกเด้อ
โดย
โดย
โดยอ่ะสำบายดีเด้อ
สบายดี
โดย
โดย เพียงเด้
พ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ ดีใจนำน้องเพิ่นที่มีทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางเบาเสียงเพิ่นเนาะ หรือว่า มาแจ้งข่าวดี เรื่องหลังคาเฮือนว่าได้อันรถซิ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดีใจหลายเฮาก็ได้ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีทางเบาเสียงเนาะที่ว่าสมทบกันเข้ามาอีกแล้วข่าวดีเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนที่เบิ่งคลิปเฮาและบ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปแล้วฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แน่ ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะขอบบุญขอบคุณไปเบิดสุขุสุคนขอกล่าวคำว่าสำบายดี